สวัสดีครับเราอยู่ในรายการตั้นเชิญยิ้มนะครับอยู่กับคุณตั้นนะครับ เอาคุณตั้นโผล่ตัวมาหน่อย วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ สินค้า EP 3วันนี้เราจะพาไปดูงูกัน
ดูนะจะโดนไข่แตก ไข่ไม่แตกนะ
ครับครับวางไว้ครับวางไว้ไข่นกครับมันมีนกอยู่
ไข่นกเหรอ
ครับ โอเควันนี้เราจะพาไปดูงูกันนะครับ นี่ครับงูของพวกเราสร้างเองกับมือครับจาก ส่งตรงมาจากอิตาเลียนเลยครับเนี่ยงูของพวกเรา สินค้า นี่ครับเอาไปหลอกคนได้ง่ายๆนะครับเนี่ย งูยาวมาก ใครอยากได้ก็หาซื้อตามโรงงานนรกของพวกเราเลยครับ โอเค เป็นงูที่สง่างดงามมากอ่ะคุณตั้น ถือให้ดูหน่อย โอ้โหคุณตั้น โอ้ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ฝนตกอยู่ถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดหรือไม่ได้ยินเสียงคุณตั้นก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ฝนมันตกเสียงดังมากเลยครับและอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณตั้นนะครับ ครับ
งูนี้เป็นไม้เท้าวิเศษได้
ครับไม้ครับพิเศษ มาครับคุณเข้าบ้านดีกว่าครับ
งูนี้สามารถเป็นไม้เท้าวิเศษได้เชื่อคอยดู
เป็นงูที่พวกเราคิดค้นขึ้นเองกับมือ
เฮ้ย ไว้ต่อสู้กับคนได้ เฮ้ย เกี่ยวคอคนได้ ไม่เชื่อคอยดู
งูที่เก่งมากครับ
ไปจับสู่คนก็ได้ครับ
โอเคครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้ฝากกดไลค์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
น้ำท่วมไหมนะ
ไปแล้วครับโอเคครับน้ำท่วมไปแล้วครับไปแล้วครับขอตัวไปตักน้ำขึ้นก่อนนะครับน้ำจะได้ไม่ท่วม